บ้านเกิดมิ้นท์รัญชน์รวี ลุ้นดองครอบครัวพระเอกช่องสาม เป็นลูกสาวแม่ย่าโม เธอคนนี้มากความสามารถและครบเครื่องจริงๆค่ะสำหรับมิ้นท์รัญชน์รวี อดีตสาวมือตบลูกขนไก่ระดับจังหวัด ที่ดีกรีความสวยเต็มสิบ บวกกับความสูงระดับนางแบบ ที่เธอสามารถแสดงความสามารถจนเตะตาหลายๆคน ถูกทาบทามเข้ามาสู่วงการบันเทิงนั่นเอง บอกได้เลยว่ามิ้นท์รัญชน์รวี เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์มากความสามารถเลยจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การกีฬา หรือเรื่องในวงการบันเทิง เธอก็เรียกว่าเอาอยู่ และทำได้ดีในทุกๆเรื่อง เพราะถึงแม้เธอจะมีทั้งงานที่ได้รับ แต่เธอก็ไม่เคยทิ้งเรื่องเรียนเลยสักครั้ง สมัยเรียนก็เป็นนักเรียนกิจกรรมอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนถือป้ายโรงเรียนในงานกีฬาสี หรือเป็นตัวแทนร่วมกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ส่วนเรื่องกีฬาเธอก็เรียกได้ว่าเป็นนักตบลูกขนไก่ ระดับตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา ผลงานมากมายอย่างกีฬาเยาวชนแห่งชาติ เธอก็เคยได้เหรียญเงินเลยนะคะ โดยภูมิลำเนามิ้นเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา มีเชื้อสายเป็นคนเรณูนคร สายภูไทยค่ะ